เริ่มจากนี่ก่อนเลยสายข่าวจากสกายเยอรมัน
เออ ครับ
ฟลอเรนเพทเทนเบิร์ก
เพนเทนเบิร์ก
อืม
ผมตอนแรกผมแอบไม่เชื่อด้วยซ้ำเพราะมันมาจากเยอรมันเนี่ยตอนแรกแอบตกใจ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันมาแบบมาเร็วมากเลยนะมาแป๊บเดียวมาแบบโบ๊ะบ๊ะแล้วคือแบบ
แต่ตามเนื้อข่าวครับตอนฟลอเรนเพทเทนเบิร์กเขาก็ปิดประโยคด้วยว่ามันแทบ
ครับ
impossible เลยนะคือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้
อืม ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ตามด้วยหลังจากนั้นก็สำนักเล็กๆสุดท้ายมาปิดด้วยเดวิดออนสตีน
อืม
บอกว่ามีการ
อืม
offer จริง
ใช่แต่ข่าวตอนแรกอ่ะคือทาง agent ของทางโตนาลี่อ่ะยื่นมาให้ทางเราก่อนนะ
ถูกต้องจริงๆตามเดวิดออนสตีนก็ลงแบบเดียวกันว่าแ
เออ ครับ
อืม
คมป์นักเตะเนี่ยนำเสนอโตนาลี่ให้กับอาร์เซนอล
อืม อืม
แต่พอคุยพอจะไปสู่ขั้นตอนถัดไปเนี่ย
อืม
อืม
เหมือนนิวคาสเซิลก็คือปฏิเสธทุกอย่างไม่เอาหมดเลย
อืม
คือไม่ยังไงก็ไม่เอาก็กลายเป็นว่าก็
อืม
ระหว่างนั้นก็มีบทสัมภาษณ์ของเอเจนซี่ของฝั่งโตนาลี่บอกว่า
อืม
ไม่ได้พูด
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้เสนอนะ
เสนอ
เออ
อ่า
สุดท้ายผมว่า ผมปิดประตูตั้งแต่ผมพอเห็นชื่อโตนาลี่อ่ะพี่
อ่า
ใช
นี่คือนักเตะระดับท็อปนิวคาสเซิลนะ
่ ใช่แล้ว
การย้ายมายืมตัวนี่มันเป็นไปได้แบบ
เขาดูแลกันมาตั้งแต่โดนแบนแล้วอะ
ใช่ไหมพี่
อืม
เออเนี่ย point หลักคือตรงนี้เว้ยว่าแบบว่า
คือทุก คนก็พอมองออกว่าความเป็นไปได้ที่จะย้ายในช่วงตลาดมกราเนี่ยยากมากยากมากนะครับด้วยสถานการณ์ของนิวคาสเซิลด้วยตัวเจ็บปัจจุบันนะครับแล้วก็ด้วยอย่างที่พูดเมื่อสักครู่ก็คือช่วงที่โดนแบนไปเนี่ย
เออ อืม อ่า อืม อืม
ทางนิวคาสเซิลก็ support อะไรอย่างดีแฟนบอลก็สนับสนุนอย่างดีนะครับ
จริง เออครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นสายสัมพันธ์ของโตนาลี่ที่จะโยงกับนิวคาสเซิลอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม แล้วคาดว่า agent เขายื่นมาจริงไหม
อันนี้ส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามีนะครับเพียงแต่ว่า
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว ครับ
เอเจนต์อาจจะมาสัมภาษณ์ทีหลังว่าไม่ได้ยื่นไม่ได้อะไรนะเพื่อไม่ให้สถานการณ์เพราะตรงนี้ยังอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปไง
อืม อืม
เพื่อไม่ให้เวลาโตนาลี่ทำงานกับคนอื่นๆมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดิวโตนาลี่เนี่ยขยับไปซัมเมอร์ผมว่ายังมีความยากเลย <laughs>
อ่า
เป็นไปได้ไหม
ส่วนตัวผมนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เปอร์เซ็นต์เอาเปอร์เซ็นต์ปักว่าไงเปอร์เซ็นต์กับโตนาลี่ซัมเมอร์เอา
ซัมเมอร์โอ้ผมว่าก็ยังยากถามผมอะ
ใช่
อ่า
รู้สึกเหมือนกันนะเพราะว่าด้วยสายสัมพันธ์เนี่ยแหละเรื่องสำคัญ
ในมุมมองผมยังยาก
เออ
เลยเพราะว่าอู้ตอนนั้นมันหนักนะถ้าเพราะที่พี่ทำข่าวอยู่ของทางข่าวเช้าเนี่ยเรื่องกระแสอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันเล่นโตนาลี่หนักมากทั้งแบบว่า FA เอยหรือว่าอะไรต่างๆเอยแต่กลายเป็นว่านิวคาสเซิลเขาเลือกที่จะนิ่ง
อืม อืม
แล้วก็ support
ถ้าเราถามว่า
เออ
แล้วส่วนตัวอยากได้กันไหม ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์เนี่ยอยากเป็นปาร์คเนี่ย
ถ้าถามว่าอยากได้ไหมผมว่าผมอยากได้อยู่เขามีมิติความคล้ายซูบิ
อืม
อืม
เมนดี้บางอย่าง
อืม
อืม
แต่ว่ามีความดุดันมากกว่าหน่อยความสวยงามจะลดลงแต่ความดุดันมากขึ้นแต่ถามผมอีกแง่หนึ่งพอถ้าพูดถึงความจริงแล้วอะ
อืม
อืม
realistic แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าโตนาลี่เนี่ยถ้าจะให้มาสำรองเดแคนไดห
อืม
รือ ซูบิเมนดี้ด้วยเนี่ยเขาอาจจะไม่มองถึงตรงนั้นด้วยซ้ำ
ใช่ เขาไม่เอา
อืมอืม
ใช่
เนาะเพราะว่าการอยู่นิวคาสเซิลเนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าเขาไม่เจ็บไม่อะไรได้ลงแน่นอน
อืม
สำหรับผมนะหรือในทางกลับกันถ้านักเตะระดับนี้ย้ายกลับเซเรียอา
อืม
ก็ได้ลงต่อเนื่อง
อืม
ระดับโตนาลี่นะพี่
เพราะโตนาลี่นี่น่าจะเป็นยูเว่นะอีกทีมที่มีข่าวมาอยู่
โอ้ยอย่างเงี้ยเดินตามรอยเปียโรเลยเดี๋ยวตรงเนี้ย
ใช่ปะล่ะมันแบบเป็นไปได้อยู่แล้วทีนี้อืม